สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านทาครับนำมาโกไปหนาเงินจีใส่กะแห่งไรครับพี่น้องครับ
ถ้าตอนแรกแรกๆมันน่ะบ่ฉีกดอกแต่ตอนเนี้ยถนนมันเริ่มกินแล้ว
ครับมาเป็นกำลังใจให้ ทีมรถบัสครับของแม่ลำไยครับทีมป๋าโกครับตอนนี้
โอ้ไปแล้ว ลงเลย
จะทำการดึงครับลากครับ รถแม่ลำไย ติดลมครับพี่น้องครับ รถแม่ลำไยติดลม ปากทาง ปากทาง เข้าวัดลาดประดุกพี่น้องครับหลังตลาด พอดีเพิ่นให้ย้ายรถบัสครับมาจอดลานดินตรงจุดนี้ครับ แม่ลำไยว่าเป็นรถเบาที่สุดแหละครับเขามา ครับ ให้สัญญาณได้บอล ลูกกระจกออกในลูก ลูกกระจกเวลาห่อมันจะได้ยินหากัน พร้อมยังเดี๋ยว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  นุ่งนวงกันน่าจะขึ้นครับเพราะว่าหน้าครับ โฟกัส เอายังลูก เอาเอาเลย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  เลยเลย นุ่งนวงเลยอย่ากระชากเด้อ เลยเลยเลยบอล เลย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  พี่ละขนาดอย่าเบี้ยงอย่าเบี้ยง ไปเลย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 ไปเลยไปเลยพอกันพอกัน น่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยวเอาเชือกลองถอยถอยดันเลยเด้อ เอาเชือกออกเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยดันเลย ฮะ เอาเชือกออก เออถอยถอยน่าจะได้อยู่เพราะมันแข็งแล้ว มันแข็งแล้วลูกแต่ว่า ฮะ เนาะ
โอ้ถอยมาก่อนนะ
ถอยบังก่อนครับเดี๋ยวถอยมันเดี๋ยวมันยังดึงมาเลย พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสือกออกก่อน เพราะว่าถอยไปไหนเดี๋ยวรถของรอขนาดถอยถอยกลับมาบ่ได้
เดี๋ยวลองมากัน เอามาลองพี่ก่อนพี่หรอก
ครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มั่นใจอีหลีเดี๋ยวต้องเอาขึ้นจากบวกนี่ให้มันได้ครับจากล้านจอดนี่ ที่ทางหรือสีคอยบืนขึ้น
ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลี่ยนรถ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เขาออกไปก่อนลูกเดี๋ยวถอยออกถนนใหญ่เลย เดี๋ยวถอยถอยออกล่างก่อนกินเลยให้ซีดเลื่อนไปก่อน
รถบัสเลื่อนมาให้เพื่อนออกอ่ะรถบัสเลื่อนมาเลย เอาไปเลยปาด ออกออกมาหนาเลยครับ
เออเดี๋ยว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 ถอยก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบเดี๋ยว มันเลื่อนไปก็เลื่อนว่าได้หลายไง
เลื่อนหนา
เออ
ไอ้คิดแล้วเขาเขาเขามาให้
เออ โอเคโอเค เดี๋ยวเลื่อนรถก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเลื่อนรถก่อนครับ มาคุณยายเอาต่อให้มันแปด แปดนาทีนะจับกล้องดีๆนะคุณยายใหม่
เอ่อแอดมินต่อจ้า พอดีกำลังสิเคลื่อนรถพี่น้อง เคลื่อนรถให้มันจอดแอบ บ่ให้มันลงไปตาราง จะติด จะติดลมอีกพี่น้องเอ้ย กำลังมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว บอสบอสบอกให้แม่เนี่ย มึงถ่ายเลย เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว อ้าว อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ